สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอแซมบ้ายัน เนย์มาร์ชวดบู๊สวิตเซอร์แลนด์ โรดริโก ลาสมา หมอทีมชาติบราซิลยัน เนย์มาร์หัวหอกจอมลีลา จะหมดสิทธิ์ลงล่าตาข่ายสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนแล้ว หลังข้อเท้าพังมาจากเกมประเดิมสนามกับเซอร์เบีย โรดริโก ลาสมา แพทย์ประจำทีมชาติบราซิลยืนยันเนย์มาร์หัวหอกเชิงสูง จากปารีสแซงต์แชร์เมง จะหมดสิทธิ์ลงแข่งขันช่วยทีมเมืองกาแฟในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบแรกกลุ่ม G กับสวิตเซอร์แลนด์ ในวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายนแน่นอนแล้ว หลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมประเดิมสนามกับเซอร์เบีย ลาสมา เผยว่าเนย์มาร์มีอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นข้อเท้าขวา และจะฟิตไม่ทันลงเล่นกับสวิตเซอร์แลนด์ เช่นเดียวกับดานิโล แบ็กขวาจอมบุกที่เจ็บข้อเท้าจากเกมชนะเซอร์เบีย 2-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเช่นกัน มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องสงบใจเอาไว้ เราจะประเมินอาการของเขาวันต่อวัน เพื่อที่จะได้มีข้อมูลมากขึ้น และตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมที่สุด เป้าหมายของเราคือการช่วยให้เนย์มาร์หายทันกลับมาลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้อีกครั้ง โดยคุณหมอลาสมากล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ